ประมาณนั้นครับมา
หมื่นหยังแล้ววะ หมื่นหยัง
เงิน20,000ทอด100เอา <laughs> ตัวนี้ รอดสองมา100พี่น้องก็นี่ รอดสองตัวผู้ตัวเมียปะโอ้ตัวแม่ปะเออพอเอาอยู่เบิ่งกันนะ อันตัวแม่สิถามให้อยู่พี่น้องตัวผู้มันบ่คือเด้อ รอด20,000มา100ครับ แม่เป็นงัวเขาดอเด้อ งัวเขาดอ วัวเขาดอสีเป็นปักตาลลูกเพิ่น งัวนี่ประมาณ4 เดือน 3-4 เดือนนี่ละคิดว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ 19,900หลอดสองแล้วมา100พี่เจะคล้าของพี่ ตัวเล่เท่าไรนะตัวเล่เท่าไรนี่ 10,500 11,500ติดโค้งหน่อยหนึง ตัวนี้แม่นี่ล่ะ โอ้เอาโค้ง ไม่ได้นั่งคือได้ขายง่วงแล้วบ่นี่
โอ้ยบ่ได้ขาย
บ่ได้ขายเนาะเอาเบอร์มาก่อนเร็วแม่ลูกตัวนี้มาก่อนเร็วใส่เบอร์มาให้ผม โทรศัพท์
เดี๋ยวว่าเขาไปใส่หน่อยโอ้โหเลย
ใส่มาให้แน่
เจ้าของมันไปส่งงัวอยู่
19,500ทอนมา100
ค่าขายงัวเสียนบ่เรียกอะไรมันซื้อแต่เช้า
ฝ่าวขายแต่เช้าเด้อพี่น้องมันฮ้อนเนาะ สวยมากมันฮ้อนแดดแล้วที่นี่ ฮ้อนแดดฮ้อนแดดแล้วที่นี่ก็ ที่บ่ได้ขายที่ละเอาต้นนี้เบิ่ง โอ้ย งัวไทยครับ วัวไทยวัวไทย วัวไทยครับ จักเจ้าของไปใส่ ตัวนี้คู่นี้ก็คู่ละ
เอาแต่หลังหัวเล็กเอาตัวนี้ เอาแต่ลูกแม่ แต่ลูก10,000
ของไผตัวนี้
เอาแต่ลูกเขา
ใส่ตัวนี้ตัวนี้10,000ตัวนี้ไปโอ้ยแม่เขายาวแห้งแล้วนะติดเขา ลูกภู
ให้จักบาท
58 5,000กว่าครับ
โอ้ตัวผู้น้อยเนาะ
ใส่มินิใส่
ใส่มินินี่เด้เขาหาอะไรทั้งที5,800นี่ นี่ก็แม่นที่นี่
นี่บ่เอาตัวละ5,800ดอก
เท่าใด
เอาตัวละใต้หาจังหน่อย
รอดหามาเนาะ
แม่นรอดหา
รอดหาอยู่ รอดหามาจากบาท
รอดหาต้นละ100
4,900
ตัวแม่ก็ตัวผู้
ตัวแม่ก็ตัวผู้ ตัวไทยครับนี่เด้อ ประมาณนี้ส่งนี่พี่น้องแต่ว่าราคาเนี่ย ตกตัวละ 4,900ตัวไทย เอ๊ะมื้อนี้เขาซื้อง้อแนวไหนมันบ่เข้าใจว่า
ไว้ก่อน
เขาซื้องัวมื้อนี้เบิ่งบ่ออกวะ เบิ่งงัวเบิ่งบ่ออกมื้อนี้ครับมันซื้อแปลกๆมื้อนี้ ซื้องัวแปลกๆถ้าเรางัวพอใส่ พี่กับแม่นตัวสีแดงๆนะ
8,000
ตอนนั้นแดงๆเนาะ งามอยู่เนาะ เอา ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะงาม ลองใส่เบอร์ตัวนี้เบิ่งเดี๋ยวสิลงทั้งเฟซให้มันเพื่อได้ขายกันเนี่ยตัวนี้เขาถามผมอยู่
ครับ 081
081
703
703
63
63
69
69
ครับ
ตัวละ4,900
ครับ
เขาถามมาในช่องอยู่ได้ว่าให้ลองถ่ายงัวไทยให้เบิ่งแนวท่าน เขาถามมาในช่องผมบอกว่าให้ถ่ายวัวไทยให้หน่อย
ครับ
มันมีคนเบิ่งอยู่หั่นล่ะ
ตายเลย
ตัวละ4,900พี่น้องเห็นคลิปแล้วก็แม่นโทรนำมาเด้อพี่น้องได้แล้วสิลงทั้งเฟซให้มันสิเร็ว ผมกำลังไล่อยู่ตัวนี้ไล่ไปอยู่ตัวนี้ ต้องถ่ายก่อนเดี๋ยวไอ้แดดขึ้นมามันร้อนมันสิ <laughs> เอาอย่างมาพี่น้องครับ เบิ่ง
ได้พอดอก
เอ้ยให้เราลอยไปไหนนี่ตัวไหนเฮ้ย
12,800ครับ
ตัวนี้บ่
ครับผม
ประมาณนี้แหละ
ราคานี่แหละครับดันเพิ่น
เอ้บางกร ตัวนี้มันประมาณ12,000เลยเนาะ
ครับผม
มันขึ้นมาอยู่เลยนี่
ก็ต่างดันสื่อเพิ่นซื่อๆครับดันสื่อเพิ่น
ตามสื่อ ด้านสื่อเนาะซอยกันไปเนาะ
ครับถอยกันไปอ้ายเราไปเล่มได้สิซ้ำได้กันครับ
ซอยกันไปพี่น้องครับ ตัวอะไรอยู่
ฮะ
หายแต่ก่อนมัน12,000เลยตัวนี้นี่เขาให้ตั้ง800เนาะ พูดนั่น
800บ่เฮ็ดบาทให้ลาวยังว่าคัน
โอ้บัตร
มันออกบ่ได้
มันออกบ่ได้ก็เจ้า
มันตีมังบัตรมึงเดียวนี่แหละวะ
มันบ่ได้ลงมาจักเที่ยได้งัวนี่ แต่ว่าจะได้ต่อกันเลยให้
ง่วง ตัวนี้มันก่อนเขาซื้อกัน12,000ตัวนี้มันขึ้นมา800แสดงว่าราคามันก็ขยับอยู่หน่อยนึงไป
บ่ได้รักกับงัวอีหลีตัวกันได้
มันบ่ได้รักบ่รักลุงบ่จักลำดอก
<laughs> โอ้
พอน้ำใจกันเนาะเงินร้อยเดียว
แต่ว่าถ้าแม่นขาย
แต่200 เขาบ่เฮ็ด
แบบราคาประหยัด
เป็นหยังก็เป็นนะครับพ่อเอา
โอ้ยอย่าว่า
โอ้ย
เงินเอาเงินขายกันละละเอา
ออกมาก่อน ราคาแม่นขยับอยู่อู้ตัวนี้พอพันชาโลเล่เว้ย หางัวเลี้ยงในพี่น้องตัวผู้เด้อผู้แต่ว่าเพิ่นคือสิเปื้อนทอยเสียรถเนาะ
ครับผม
ข้างสีก็ <laughs> เอาห้องตัวใดคมแม่ลูกตัวนี้ ห้องไว้
27,000ครับ
47เนาะลูกเพิ่น
27,000 27,000
พอ 27,000เป็นลูกบักใดเขานี่ลูกใบหลอดบ่
ครับผม เทียบ31ครับ
ลูก31เด้อพี่น้องเอาเบิ่ง อันเปื้อนๆนั่นเปื้อนๆใน ทอยเสียรถ <laughs> เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ เบิ่งกันเด้อเบิ่งกัน
เมียส่วนสูง160ครับ
160กว่า งัวเลี้ยงเอ้าผู้มายังไม่ที่ลูกอีหลามาเอ้าลูกเทพ31ผู้ใดหางัวเลี้ยงไว้อยู่ครับ ใครหางัวเลี้ยงไว้อยู่เด้อ เอา ซื้อตอนนี้มันกำลังราคามันบ่ทันขยับอะไรพี่น้องครับ มีตัวเดียววะไอ้มานี่ มีอีกบ่ ตัวเดียวเนาะฝากไว้มาโทรศัพท์
062
062
602
602
44
44
65ครับ
65ทั่วราคาไหมเบิ่งครับ
ราคา27,000ครับแม่ลูกครับ
27,000ลูกผู้ลูกเคฟ31ใส่เบิ่งทั้งผีก่อน พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่พี่น้อง27,000โอ้บักยักษ์ใหญ่นี่ไปวะเนาะ ซาโลเล่ ซาโลเล่ เป็นไง เขาต่ออยู่ เขาให้ราคาอยู่ เอาเขาให้ราคาอยู่ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งใหม่ โอ้ตัวไทยเว้ย เอ้ย ไม่ได้เฮ้ย ได้ขายยักตัวล่ะฮะ
เบิดอยู่แต่
หมด
ดุมๆดอนๆอยู่
หมดแต่บ้านนั่นบ่
เมียน
เออ บ่ ใส่ผู้ซอยผู้ใหญ่ไปใส่ ผู้ใหญ่นอนหลับอยู่ที่ไม่เห็นเราบ่กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว
ใหญ่กลับจะตอนเลี้ยงเหรอ
โอ้เอามาว่านเดี๋ยวขายในว่านลงเขาถามเฮาอยู่
ควายขายได้ควายคุณ
ควายขายแล้วลงเฮาเขาถามเฮา ไปหาเอาเองได้ตลาดพุ่นควายเมื่อวานต้นละ11,000ขายไปแล้วพี่น้องสองตัวอยู่หั่น
ไผ
เอา เบิ่ง แม่ลูก ตัวนี้งามอยู่พองามอยู่
โอ้แม่มันติที่ขายไปเลย
เอากับสมราคาน้องเพื่อนเท่าใดราคาเพื่อนเท่าใดให้เท่าใด
โอ้เพิ่นสิเอาหมื่นหา
โอ้ยพอเอาอยู่
มันพอเอาอยู่ขอขายบ่ได้ขอจะดู แม่เดียวกัน
แม่ลูกลูกผูไว้ลูกแม่15,000เอ้า แม่ลูก เฮ้ยไหลไปไหนตัวนี้เฮ้ยนี่ แม่ลูกนี่เขาไปนี่
โอ้ของพี่เอเลยครับ
เพิ่นขายไปไหนนี่ ตัวบอกใหญ่พี่น้อง15,000ตัวนั้นมันตอนอยู่เด้อผมบ่ทันไปวนดอก เอา ยางกันมายางมา นี่ก็สีขาวๆนี่ งัวไทยบ่นี่ผมก็ได้ ต้นแม่ต้นนี้เนาะเนี่ยงัวไทยเนาะ
ครับผมครับ
เท่าใดพอ
ห้อง10,000ครับ
11,000ต้นแม่เอ้าพอแล้วครับ งัวไทยเด้อพี่น้อง
เขาให้ 9,000ว่าจะได้95
โอ้ขาดกันอยู่500บ่
ฮะ
ขาดอยู่500เนาะ
ครับผม
เออเอางัวไทย
งัวไทยครับ
มีจักตัวมานี่
เอามาหาครับ
เหลือเท่านี้
เหลือ2ตัวครับ
ต้นนั้นล่ะต้นนั้นเออสีจำปาน่ะ
ตัวนั้นก็เท่ากันครับราคา
ซ้ำกันราคาซ้ำกันพี่น้องครับ
ครับ สวย
โอ้จำมันเนาะเนื้อหนังดี
หางเนี่ยหนังดีนิสัยดี ครับ
ตัว
ราคาเท่ากัน
นี้ก็ไทยเนาะ
ครับไทยกลางไทยตีน้อยหนึ่ง
ไทยกลางมาและ
บ่ต้องไปซื้ออันนี้ทั้งอื่นสนามนี่ถือครับ
เออ ถือที่สุดแล้ว 11,000คันยก
ถือที่สุดครับ ห้อง 11,000แต่มองขาย9,500ครับ
นี้ก็20,000รอดได้ดีเนาะ
ครับ
สองตัวเลยนี่
9 2 18ก็คืออันนี้ 19,000ครับ
18 19,000
คู่นี้ขาย19,000
เออเอาพี่น้องครับ
นี่ละงัว19,000ครับคู่นี้
งัวไทยครับสองตัวนี่19,000นี่ตัวนี้ขาวๆนี่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่นี่
ตัวนั้นสีเหลืองครับ ตัวนี้สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองก็สีเม็ดเขาเปลือกเนาะ
ตัวนี้สีเหลือง ครับผม
เปลือกตัวนี้สีขาว 19,000
หน้าตาดีหางาม
เออเอาผู้ใดมองหาตัวนี้เอาไปเลี้ยง
ครับ นี่ลักษณะ
งัวเดี๋ยวนี้มันเลี้ยงลูกดีเด้ เครื่องมันเครื่องอมบ่ช่วงชมพู่บ่
ใส่ได้ครับใส่ได้สุดตัว
สุดโตเนาะ
ครับผม
เออมาเบอร์มาที่โทรศัพท์
เบอร์ผมบ่จำอะไร
งัวอยู่บ้านใด
ดอลแลดครับ
ดอนแลดบ่
ผมอยู่ดอลแลด
ดอนแลดเนาะซื้อหยังบอกว่าเบิ่ง
หมู่ 2 ซื้อ
หมู่สอง
ห้อยนายครับ
หอยนายเด้อส่งนี่ครับพี่น้องครับ
ใครสนใจอยากเบิ่งนี่งัวครับ
มีหลายตัวบ่อยู่บ้านเด้อนี่
ทั้งงัวทั้งขั้ว20กว่าครับ
โอ้ส่งนี่เนาะ
ครับ
ไปพี่น้องครับดอนแลดดอนแลดมันบ้านใดอำเภอใด
นี่งัว อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
เออเอา
ครับตำบลนแรด ผมบ้านตำบลเองบ้านเลขที่2หมู่2
ครับ สองตัวหมื่นกว่าบาทโอ้พี่น้องพ่อเลี้ยงอยู่เด้อ
19,000 ครับมองเอาเงิน
อยู่ข้างงัวซาโลเล่พี่น้องห้องตั้งแต่เข้าสนามมาบ่ต้องเศร้าอยู่บ่ เออ ของบ่เทียบเด้อพี่น้องเอามาจากโคมพอมานี่ สองโคมเนาะงัวเลี้ยงพี่น้องแม่ลูกลูกแมงสองตัวเนาะ
ลูกสองต้น
ลูกตัวหนึ่ง แม่นี่ละห้องเท่าไหร่พอ
34,000
34,000โอ้ไปแล้ว เท่าไหร่พอนะ เท่าไหร่
แม่นกว่าบาท
ซื้อไปแล้ว เอา งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องตัวนี้30,000เท่าไหร่ก่อน
34,000
34,000ลูกนี่ ห้องไว้ลูกแจ่มเลยพี่น้องครับ34,000 34,000แล้วลูกผูตัวนั้นล่ะพอ
ตัวนั้นก็ราคาเดียว 34,000คือกัน
ซ้ำกันโอ้ยนมบักไงเลยพี่น้องเลี้ยงลูกดีได้แบบนี้34,000ซ้ำกันนั่น เออแม่ลูกผู้ใดมองหาไปเลี้ยงไว้ช่วงนี้ครับต่อกันเนาะพี่น้องครับสองตัวนี่สองโคม โอ้ตัวเด่นจำไม่นอนตัวนี้อายุจะขวบแล้วนี่อายุเรา
3 เดือน
3 เดือนแล้วแม่นี่ครับ
คือกัน
อะไรกันเนาะ
ราคา
ซ้ำกัน
ออก พ่วงใน3 เดือนทุกตัว
อุ้ยเนาะ สุดยอดเลยนี่ แม่เฟรมบักใหญ่แม่นี่สูงเมตร40กับ50เด้พี่น้องตัวนั้น ตัวนี้140กว่า ครับครับเบิ่งเอาเบิ่ง แข้งขา โอ้ยลายหูตัวนี้เนาะพอใส่เบอร์มาก่อนเร็วโทรศัพท์พอ
นี่ 098
098
424
424
5961
9961งัวพอเทียบครับ บ้านยังก็พอลืมแล้วไป
บ้านทับสร้างเฮาเนี่ย
ทับสร้างเนาะ หาเอาไปเลี้ยงตัวนี้พี่น้องราคา34ต่อกันเอา
ราคาเปิดราคาไว้
เปิดไว้ซื้อได้พี่น้องครับ มองอยากได้ก็มองขายแท้ก็มันก็สิลดให้อยู่ดอก มองขายแท้แล้วก็ลดให้อยู่ เอียงแล้วนะ ไปขายไป ย่างเข้าไปข้างในที่พี่น้อง โทรหาเจ้าของง่วยนะอย่าโทรหาเจ้าของช่องพี่น้อง <laughs> เอา เข้ามาข้างในล่ะ กลางสนาม ใส่เอ้าโอ้ยหวัดดีหวัดดีหัวหน้าเอ้ยเอา มาจากโตแล้ววันนี้มาขายหรือมาซื้อ
ตัวเดียว
ใส่มาอีกบางสิลงโฆษณาให้ นี่ ลงให้แน่ คุณน่ะเจ้าของอยู่พุ่น ห้องมาเท่าไรตัวนี้
สองมันน้อย
20,000หน่อยๆอ่านเป็นเนื้อป่ะ
ครับแล้วแต่กี่คน
โอ้20,000หน่อยๆตีเป็นเนื้อใช่แล้วตัวนี้
รถกันนั่นว่าหรือ ว่าแต่มีคนซื้อ
ว่าจะมีคนสื่อเนาะ เอ๊ะมือนี่คือสมอยสมอยวะ ผมก็ว่ามันสมอยเนี่ย
อืดแห้ง
ไอ้บ่จากลูกใหม่
เอา จับง้อดีๆบางทีละจับแล้วว่าจะง้อเจ้าของถือดีๆเบิ่งเพื่อได้ขายนั่นได้สิลงให้ทั้ง นี่ครับพี่น้องครับ สิฝากยังก็บอกพี่น้องเนี่ยเอา ฝากยังไงเนี่ยเอา
ก็ซื้อได้รถโทษกันแท้
ฮะ ว่ายังไงมาว่าเบิ่ง
เมื่อคืนเราพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเอางัวมาขายตัวหนึ่งครับ คันขายไปไหนจะเอากลับบ้านคือเก่าบ่เอาไปเลี้ยงบ่
ครับ
ผมว่ามันได้ขายอยู่ดอกพี่น้องครับตัวบักใหญ่หนึ่ง
มีผู้ซื้อก็ขายอยู่แล้ว
เอา
ก็เลื่อนแสนเลยอาจารย์สมัยนั้น
20,000เท่าไหร่นี่ตัวนี้เอาต่ออีหลี
มันสองจ้ามันจะคว่าง
ว่าจะมีคนโทรมาหาเนาะ
ครับ
ใส่เบอร์มาที่ล่ะโทรศัพท์ จำได้บ่ล่ะแน่ นี่เบอร์เพิ่นเด้อ 084 073 25555 53โตเบิ่งเอาพี่น้องโทรมาหา
ซับโต
53โตโอ้เรียกดีได้นี่ เอาโทรมาพี่น้องครับ20,000เท่าไหร่
22,000
22,000เอาโทรมา พี่น้องครับงวด ตัวละ22,000นะ เป็นหยังล่ะพอมันเป็นหยังตอนนั้นมันคือยังไงคนไปน่ะ มวนกับมู
ไปแม่นไปเลย
ไปพี่น้องมักตัวใดโทรมาเด้อพี่น้อง เอ๊ะเสื้อสายมาคือยังเงียบๆแฮะ
ไปล่ะ
คือเงียบๆบ่
มาตรงนัดไหน
บ่แม่นมันคือเงียบๆมื้อนี้
โอ้มือนี้บ่มีผู้ซื้อเด้อ
เออแปลกๆ
แต่ว่าก็ได้ขายตัวหนึงอยู่
คือไข่ลูกไม้เพิ่นว่าซั่น เท่าไรพอตอนนี้
ตัวนี้
พอสนอง 15,000 หมื่นกับ500
15,000 แม่น
คือจังมื้อวานคือจังคึกคักอยู่หรือมันซื้อเต็มรถมันล่ะวะ บ่เข้าใจเด้อตัวนี้
ขายเพิ่นหมด
ฮะ
ขายเพิ่นหมด
<laughs> หรือว่างัวหลาย งัวหลายก็คนซื้อบ่หรือไหนเนาะ
ก็มาแต่วัน
ผมมาแต่บ้านผมเบิ่งรอบนึงแล้วเลิกงานมาผมก็แวะมาเบิ่งรอบนึง ผมก็ถ่ายอยู่บ้านคลิปนึงก็กลับบ้านเลย ทำไมมื้อวานคือจังคือๆพี่น้องมื้อนี้คือจังเป็นสมอยสมอยไซเบอร์มาพ่อ
ตัวนี้ก็ได้เขาถามหาอยู่
ไซเบอร์มา
เอ้าเบอร์ก็081
0 ครับ
062
ครับ
7579
7579พ่อสนองตัวนี้15,000เอ้า
เก้านี่บ่
แห้งแต่สวยออกมาคือยังเงียบๆว่ะทีนี้
มีผู้ซื้อ
โอ้มาสร้างเป็นว่ะทีนี้พี่น้องครับ
หน่อย
เงินหน่อยตัวนี้22,000เด้อทีมงานน้องหมีบ้านเฮาน้องหมีนี่สั่งปีเหรอ น้องหมี
รอน้องหมีเหรออยู่ตรง
โอ้
บ้านง่ายขึ้นไหม
<laughs> เออเอาพี่น้อง22,000โทรเอากี่ ไปยางขามายางขามา ว้า คือจังสมอยสมอยลงมาที่นี่พี่น้องครับบ่หันคือจังคืออยู่เด้ คืออยู่บ่หันน่ะ เอาก็บ่ว่ากันเอาเบิ่งงัวงามงัวเลี้ยงแล้วบัดทีนี้สองโตนี่